ก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ มีแคมเปญพิเศษนะครับ กับ BENZ NK Mega Sale The Final Call นะครับ โอกาสสุดท้ายนะครับ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของนะครับขบวนรถเบนซ์ล็อตใหม่รุ่นใหม่ไมล์น้อยนะครับ ราคาใหม่กว่า 200 คันนะครับ พร้อมส่วนลดสูงสุดจัดหนักนะครับ ถึง 500,000 บาท หมดแล้วหมดเลยวันนี้ถึง 31 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ อย่าปล่อยให้รถสวยๆ หลุดมือคุณไปนะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถของเรานะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benznk.com นะครับ เรามีรถสวยๆ มากมายนะครับ ไมล์น้อยๆนะครับ กว่า 200 คันนะครับ ห้ามพลาดนะครับ รถใหม่นะครับ เกือบ 7 ล้านบาทนะครับ กับ Mercedes-Benz S300 BlueTEC AMG คันนี้นะครับ ตัวรถปี 2014 เลขไมล์วิ่งน้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ 78,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเทียบจำนวนปีแล้วนะครับ รถ 7 ปีวิ่ง 78,000นะครับ เฉลี่ยตกต่อปี ปีละหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ในงบประมาณเพียงแค่ 2,490,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz S300 BlueTEC AMG คันนี้แน่นอนนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz S300 BlueTEC AMG นะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ นะครับ เพราะ Benz NK Mega Sale The Final Call นะครับ จัดมาในราคาเพียงแค่ 2,490,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Benz S-Class นะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่าความหรูหราเนี่ยมันเป็นเรือธงของทางเบนซ์อยู่แล้วนะครับเป็นรถที่ให้ความหรูหรานะครับแล้วก็ความสะดวกสบายเนี่ยอย่างลงตัวที่สุดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแน่นอนนะครับ S-Class AMG คันนี้นะครับรถใหม่เนี่ยเกือบ 7 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับสำหรับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าแบบคลาสสิกของทาง Mercedes เลยนะครับพร้อมกับตัวชุดแต่งที่เป็น AMG Package นะครับก็จะให้ความหรูหราและความสปอร์ตเนี่ยที่ควบคู่กันไปนะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า Intelligent Light System นะครับเป็นไฟหน้าอัจฉริยะที่เราเวลาเราขับขี่เนี่ยพวงมาลัยนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยตามวงเลี้ยวของเรานะครับสำหรับด้านข้างนะครับเป็นล้อลาย AMG Double Spoke นะครับขนาดถึง 19 นิ้วนะครับที่สำคัญรถคันนี้นะครับเป็นรถยางใหม่นะครับปี 21 เลยนะครับ 4 เส้นเลยนะครับการดีไซน์นะครับของตัวรถ S-Class แน่นอนครับ S-Class ก็ต้องเน้นถึงความหรูหรานะครับตัวรถเนี่ยจะมีการดีไซน์จากไฟหน้านะครับถึงไฟท้ายเนี่ยมีความยาวเนี่ยเกือบ 5 เมตรนะครับก็จะส่งเสริมในเรื่องของตัวภายในห้องโดยสารให้มีขนาดความกว้างที่มากขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยนั่งสบายด้วยนะครับแล้วก็ยังเสริมหล่อด้วยหลังคานะครับที่เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับในส่วนของกระจกด้านข้างก็ยังมาพร้อมกับตัวกล้องนะครับที่เป็นกล้องรอบคันนะครับสำหรับตัว S-Class นะครับก็จะเป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับหรือเรียกว่าเป็น closing edge for door นะครับเป็นแค่เพียงเราปิดเบาๆเนี่ยประตูก็จะดูดเข้าไปนะครับอัตโนมัติเลยนะครับนอกจากดีไซน์ที่หรูหราแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับยังมาพร้อมเครื่องยนต์สุดประหยัดนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 131 แรงม้านะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย 19-20 กิโลลิตรเลยทีเดียวนะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับของ S-Class นะครับต้องบอกว่าหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆนะครับ ตัวของ S-Class เนี่ยในรุ่นนี้นะครับ S300 เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับก็จะให้อารมณ์ความหรูหราที่มากขึ้นนะครับนอกเหนือจากตัวหน้าจอแล้วนะครับสำหรับ S-Class คันนี้นะครับก็มีไฟ Ambient Light นะครับที่ให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดถึง 7 สีนะครับในส่วนของพวงมาลัยโอ้โหให้ความหรูหรามากๆ เพราะตัวนี้นะครับจะเป็นลายไม้แบบสีน้ำตาลนะครับผสมกับตัวหนังของพวงมาลัยนะที่เป็นแบบสี silver beige นะครับด้านหน้าเบาะคู่หน้าแน่นอนครับตัวนี้จะเป็นเบาะ Memory Package นะครับที่สามารถบันทึกตำแหน่งทั้งคนขับและคนนั่งเนี่ยได้ถึง 3 คนนะครับแต่ความพิเศษของ S-Class เนี่ยก็คือในเรื่องของฝั่งที่เป็นฝั่งของคนขับนะครับยังสามารถกดสวิตช์ที่ฝั่งประตูเนี่ยที่เป็นรูปเบาะและเป็นตัว L นะพอเราปรับปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถปรับเบาะทางของตำแหน่งทางฝั่งซ้ายได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางต่างๆ ปุ่มฟังก์ชันของตัวรถนะครับต้องบอกว่าวางไว้ในตำแหน่งที่ใช้งานได้สะดวกนะครับพร้อมกับตัว control ตัวนี้ที่เป็นดีไซน์ใหม่ของรุ่นนี้เลยก็คือเป็นตัว touchpad นะครับที่ใช้ปลายนิ้วเนี่ยเพียงสัมผัสเนี่ยก็จะ control ในส่วนของหน้าจอได้เลยนะครับพอมาด้านหลังนะครับสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น long wheelbase นะครับทำให้ ห้องโดยสารด้านหลังเห็นไหมครับสังเกตตัวผม 185 นะครับกว้างเห็นไหมครับยังกว้างยังเหลือแล้วก็นั่งสบายด้วย แล้วก็ตัวเบาะคู่หลังเนี่ยอย่างตัวตำแหน่งที่ผมนั่งฝั่งขวาเนี่ยก็คือสามารถปรับเอนองศาได้สบายเลยเวลาเราจะปรับเอนแต่ว่าโดดเด่นที่สุดคือฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะครับแน่นอนรถผู้บริหารจะนั่งอยู่ฝั่งซ้าย องศาของการปรับเอนนอนทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 180 องศาเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของจอ Entertainment ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นจอที่สามารถให้ความเป็น private กับเราได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เพราะว่าในส่วนของจอด้านหลังสมมุติว่าเราต้องการดูหนัง หรือฟังเพลงเนี่ยก็จะมีชุดหูฟังนะครับ แยกได้เลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ในส่วนของหลังคานะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคา panoramic หรือว่าม่านหลังเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับสามารถ control ได้เลยนะครับว่าเราจะเปิดม่านชิ้นนี้ปิดชิ้นหน้าหรือปิดม่านด้านหลังพร้อมกับตัวม่านด้านข้างนะครับที่เราสามารถ นะครับกดแล้วก็สวิตช์เป็นระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับคันนี้ตัวรถนะครับปี 2014 เลขไมล์เพียงแค่ 78,000 กิโลนะครับจากราคาปกติที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับ 2,690,000 บาทนะครับแต่ BENZ NK Mega Sale The Final Call นะครับราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง 2,490,000 บาทนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับห้ามพลาดนะครับไวๆกันเลยนะครับ ด้วยงบประมาณเพียงแค่ 2 ล้านต้นๆนะครับ ก็ได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz S300 BlueTEC AMG คันนี้นะครับ ราคาพิเศษสุดๆนะครับ เหลือเพียง 2,490,000 บาทนะครับ ด่วนๆห้ามพลาดนะครับ มาที่ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ